สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้น Unit 3 นะคะ If and When ซึ่งใน Unit 3 นี้นะคะ เป็นเรื่องของ promise นะคะ promise. Look at the pictures นะคะ นักเรียนลองดูที่รูปภาพนะคะ มีเหตุการณ์ทั้งหมด 4 เหตุการณ์นะคะถ้าสมมติว่าใครที่เอาหนังสือกลับบ้านด้วยนะคะ ก็ให้เปิดหนังสือดูใน Unit 3 นะคะ <coughs> เอาล่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนมาดูคำเหล่านี้ก่อนนะคะคำแรกนะคะคำแรก break a promise ก็คือไม่รักษาสัญญานะคะ ไม่รักษาสัญญาคำว่า promise เนี่ยนะคะแปลว่าสัญญา promise แปลว่าสัญญา เพราะฉะนั้น break ปกติคือแปลว่าแตกนะคะทำแตกนะ เพราะฉะนั้น break a promise ก็คือไม่รักษาสัญญานะคะ ตัวอย่างเช่น My friends told me that they would help me clean the classroom, but they did not do as they said นะคะ เพื่อนของฉันบอกฉันว่าพวกเขาจะช่วยฉันทำความสะอาดห้องนะ แต่พวกเขาไม่ทำตามที่พูด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ break a promise นะข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปที่อยากจะให้นักเรียนดูก็คือคำว่า make a promise นะคะ make a promise ก็คือสัญญา นะคะ สัญญา ยกตัวอย่างเช่นนะ ดูตัวอย่างประโยคนะคะ I told my father that I would not play games online anymore. ฉันบอกอ่ะ told มาเป็นช่องที่สองของคำว่า tell ฉันบอกพ่อของฉันว่าฉันจะไม่เล่นเกมออนไลน์อีกต่อไป Now I never touch any games ก็คือการบอกพ่อว่าจะไม่เล่นเกมเนี่ย เป็นการ make a promise นะ make a promise ทีนี้คำต่อไปค่ะคำที่ 3 นะคะ keep a promise. Keep แปลว่ารักษาค่ะลูก promise ก็คือสัญญา keep a promise ก็คือทำตามสัญญาหรือรักษาสัญญานั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น My friend told me not to reveal his secret to anyone. I have not told his secret to anyone since that day. I am a person who keep a promise นะคะ ก็คือเพื่อนของฉันเนี่ยบอกฉันว่า เอออย่าบอกเปิดเผย reveal ก็คือเปิดเผยนะคะ อย่าเปิดเผยความลับให้กับใครรู้นะ แล้วฉันก็ไม่เคยบอกความลับนั้นกับใครตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นั่นหมายความว่าฉันเป็นคนที่ a person who keep a promise นะคะ keep a promise อ่ะ โอเค <clears throat> Everybody, please repeat after me. Break a promise นะ repeat after me ก็คืออ่านตามครูนะคะ Break a promise. Break a promise.
ต่อมาค่ะคำที่สอง make a promise make a promise คำที่สามค่ะ keep a promise keep a promise นี่คือเรื่องของสัญญานะคะ เรื่องของสัญญา อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูอยากจะให้พวกเรานะ ได้ดูใน new language สักหน่อยนะคะ ภาพแรกค่ะ Everybody look at the first picture. It's about the woman นะคะ เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ เออ เขาน่าจะเป็นใครดูสิ มีไมโครโฟนมาจ่อเต็มเลย นักข่าวน่าจะมาเต็มเลยนะเนี่ย น่าจะเป็นใครคะ ลองไปอ่านเนื้อหาดูนะคะ น่าจะเหมือนนักธุรกิจหรือไม่ก็นักการเมืองเนาะ อ่ะ ลองอ่านเนื้อหาดู If you vote for me, if you vote for me, I create more jobs. นักเรียนสังเกตค่ะ ดูที่ I apostrophe double L นะคะ I apostrophe double L ไอตัวงุงยิงงุงยิงตัวเนี้ยข้างบนเนี่ยนะคะ หยดน้ำข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่า apostrophe นะคะ มันมาจากคำว่า I will ค่ะลูก I will นักเรียนสังเกตนะ if แปลว่าถ้า if you vote for me ถ้าคุณโหวตให้กับฉัน ก็คือลงคะแนนให้ฉัน I will create more jobs ฉันจะ create ก็คือสร้าง สร้างให้คนมีงานทำเยอะๆ มากกว่านี้ อะไรประมาณเนี้ย เนี่ย แน่นอนผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นนักการเมือง ทีนี้ลองไปดู the policeman นะคะ ดูตำรวจกับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้บอกว่า If you let me go, I promise I won't do it again นะคะ If you let me go ถ้าคุณปล่อยฉันไป I promise ฉันสัญญา I won't do it again ฉันจะไม่ทำมันอีก เออ ถ้าคุณปล่อยฉันไป ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำมันอีกนะคะ อ้าว ลองไปดูอีก The third picture ภาพที่ 3 ค่ะ We'll fix it as soon as possible. ทีนี้ใครตอบครูได้บ้างว่า we apostrophe double L มาจากคำว่าอะไร คล้ายๆกับ I apostrophe double L เมื่อสักครู่ I apostrophe double L เนี่ยมาจากคำว่า I will ถูกไหมคะ We apostrophe double L ก็มาจากคำว่า we will เออ we will ก็พวกเราจะ fix it นะคะ as soon as ก็คือเร็วที่สุดเท่าที่ possible คือเป็นไปได้นะคะ ซ่อมรถนะคะ อันนี้เป็น mechanic นะ mechanic ต่อมาค่ะ ผู้หญิงคนนี้โอ้โหนะคะ Look at her room, it's so messy นะคะ เป็นอะไรที่ messy มากยุ่งเหยิงนะเขาบอกว่า I will put things away when I have time. I will put things away when I have time. ฉันจะนะคะก็คือเอาสิ่งของเหล่านี้ออกไปเมื่อฉันมีเวลานะคะฉันจะเอาสิ่งของเหล่านี้ออกไปเมื่อฉันมีเวลา เอาละค่ะนะคะ วันนี้เราจะไม่มีงานนะเราจะไม่มีงาน แต่ครูอยากให้ทุกคนนะคะ ได้ฝึกอ่านประโยคเหล่านี้นะคะ ฝึกอ่านประโยคเหล่านี้ พออ่านเสร็จแล้วอ่านตามครูไปทีละประโยคเลยนะ อ่านเสร็จแล้วนะคะ คนที่ดูคลิปจบ จะต้องลงชื่อนะคะ ต่อท้ายคลิปเนี่ย ต่อท้ายคลิป แล้วก็ไม่เอาดีกว่า ให้พวกเรานะคะ ลงชื่อในไลน์กลุ่มดีกว่าเนาะลงชื่อในไลน์กลุ่มก็ได้นะคะ จะได้เช็คคะแนนได้ง่ายนะคะ หลังจากอ่านจบนะคะ ท้ายคลิปมันมีการอ่านแบบนี้นักเรียนอ่านจบแล้ว ให้นักเรียนนะคะ แคปหน้าจอที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอตัวนี้นะ ลงในไลน์กลุ่มตามไลน์กลุ่มในห้องของพวกเรา จากนั้นก็ใครที่ชื่อไลน์กับชื่อตัวเองอ่ะตรงกันอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องบอกชื่อซ้ำนะลูกนะ แต่ถ้าเกิดแบบใครที่ตั้งชื่อไลน์แบบซูเปอร์แมนอะไรแบบเนี้ยหมาน้อย แมวน้อย คิตตี้อะไรแบบเนี้ยครูก็ไม่รู้ว่ามันคือชื่อของใครครูไม่รู้จะลงคะแนนให้ใครนักเรียนก็บอกชื่อมานิดนึงแล้วกันเนาะโอเค Are you ready? พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะคะ ให้พวกเราฝึกอ่านไปพร้อมกับครู รักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าครูไม่เห็นว่านักเรียนฝึกจริงหรือเปล่า แต่ถ้าหากใครไม่ฝึกตามครู ขอให้คนที่คุยอยู่เป็นได้แค่พี่น้องกันเอาสิฉันสาปแช่งให้ดูโอเค เริ่มค่ะ If you vote for me, I create more jobs. อีกครั้งหนึ่งนะคะ If you vote for me, I create more jobs. โอเค ภาพต่อไปค่ะ Next picture. If you let me go, I promise I won't do it again. อีกครั้งนะคะ If you let me go, I promise I won't do it again. โอเค The next picture อันนี้เป็น mechanic นะคะ mechanic ก็คือช่างซ่อมนะคะ We'll fix it as soon as possible.
We'll fix it as soon as possible. Okay, and the last picture ภาพสุดท้ายค่ะ I put things away when I have time. I put things away when I have time. โอเคนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะ ก็หลังจากอ่านเสร็จให้แคปหน้าจอตัวนี้นะคะ แคปที่ว่านักเรียนเข้าไปดูแล้ว ก็ส่งลงในไลน์กลุ่มเดี๋ยวครูเช็คคะแนนให้นะคะ โอเค see you again next time. Bye.